เออสัตว์ค้างหัวควาย โอเคครับ มา เมื่อกี้รู้สึกว่าไดจะเต็มนะครับ ไม่ได้ลบวิดีโอเก่า แล้วก็การ์ดไม่พอนะ จะเห็นได้ว่ากลุ่มแคสมา
ผมบอกคุณเลยเย็นอยู่นะ
จะเห็นได้ว่ากลุ่มแคสมาได้ไงนะครับ ก็ใจมันรักนะ
ก็คำกากานี่มีเดี๋ยวอะไรสารพัดสารเพนะ
อืม ถึงถึงกากแต่ใจมันรักการอัดก็อัดไปนะ ไม่มีใครว่า
ไปนะถึงกลางไปก็ชักไวใช่ไหม
ไอสลัดผัก
สลัดผัก
สลัดผักไม่ยอมแต่ง
เออผักนี่กินได้นะ
เชฟ
เย็ดเจออะไรเนี่ย
อู้ตบหน้าตัวเองชิบหาย ยุงไม่ตบหน้าแม่งตบปุ๊บไอสัตว์แม่งไปตบที่อื่นละไอ้เหี้ยกูตบช้าคือ
ตีสามแล้วเว้ยเคน
ทำไมวะ จะไปนอนเหรอ
ตีสี่อะ
ตีสามเอง
ยัง
ยาวเหรอน้อง
สามแล้ว
น้องจะยาวเหรอ
พรุ่งนี้ของมึงอยากจะรู้
อยากซ่าเหรอ
ได้เขาท้าไฟเลยเคนนะ
อยากซ่าเหรอ
เจอกระต่ายพาที่แล้วไหมฮะ
วัดจริงป๊อตป๊อต
เจอล้อรถนะเจอล้อรถ
เก็บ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 
เจ็บนะ
เก็บ sorry so so sorry yeah
เอ้ย
เออ ลืมบอก เดี๋ยวไม่แน่ผมอาจจะโปรโมทเซิร์ฟเซิร์ฟทั่วๆไปนะโยกา
ไอ T A N K นี่คืออะไรเคน ล้อรถปะ
ไม่นะ ไอ
ใช่ไหม
เอ็มเอ้ยสวยแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้น่ะพักดีๆหน้าจอแม่งกระพริบเอง แปลกว่ะ เอ็มมา ถ้าเกิดพาร์ทนี้เดี๋ยว รู้สึกจะลดรถแถวนี้จะไม่มีนะครับ พวกซ่อนนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะจบคลิป เดี๋ยวเราไปเจอกับคุณเอ็มก่อนนะฮะ
เคน
นะ เอ็มมาเจอตรงสะพานนะไปจบคลิปแล้ว พอนี้ก็เสนอตอนนะฮะ ตามล่าหารถนะครับ แล้วก็หาของเลยนะ แล้วก็บ่นไปด้วยนะ โอเคครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเอ็ม ทำไมเวลามันตรงกันเลยวะ ตีสามสิบเอ็ด
สิบนาที
เออ
สิบเอ็ดนาที เออ
ของฝรั่งช้าไปแค่หนึ่งวิ เอ้ยหนึ่งนาที
เดี๋ยวก็เช้าใช่ไหมตีสี่ตีห้า
เอ็มอยู่ไหนวะ เดี๋ยวไปเจอคุณเอมกันนะครับ
เออเจอ
เดี๋ยวผมจะอัดไมครับนะฮะแบบคล้ายๆแบบเซิร์ฟวอร์ซีอ่ะ
แขกผู้รับเชิญ
เออ มันแน่ แต่คุณเอ็มเล่นได้ป่ะไม่รู้นะ ต้องรอ เอ็มคอมซ่อมเสร็จยังวะ
ผมจะไปลง Windows ใหม่แล้ว
ตกลงคอมซ่อมเสร็จ
แล้วพ่อผมกลับมาต่างประเทศเนี่ย
ไอ้ย่าพ่ออยู่ต่างประเทศนะคะ
อะ
โปรโมทที่หนึ่งนะฮะ
อ้าวจริงๆสองอาทิตย์พ่อผมกลับมาแล้ว
เออ มา
วินเอ้ยผมอยากได้แบบว่าเล่นที่แบบไม่แหลกเลยอะต้องใช้ต้องใส่อะไรแรมเหรอ
อืม
ใช่ไหมการ์ดจอ
อืมฮึแล้วก็อยู่ที่เน็ตด้วย
เป็น หรือว่าเน็ตแรงของเน็ตผมแรงอยู่แล้ว
เน็ตแรง เน็ตแรงนะฮะ ที โอ ที นะฮะ ที โอ ที เน็ตเน่านะครับ เน็ตหลุดตลอดนะฮะ
รู้ว่าเน็ตเน่าบริษัทมันเน่าแต่เน็ตอ่ะมันก็เพิ่มเมกได้
เพิ่มเมกได้
สิบเมกก็ว่าไปกี่เมก
สิบเมกกลายเป็นหนึ่งเมกเว้ย ผมเคยเช็คอะ เฮี้ยสุดๆอะ
มันแบบเน่าไป แจ้งทูทูมูฟเอสเดีย
เปลี่ยนฮะ จริงๆ
ผมว่าจะเปลี่ยนไง
ไม่มีการโปรโมทโฆษณาอะไรทั้งสิ้นนะฮะ วันนี้เรามาโปรโมทเซิร์ฟเฟอร์บี้อย่างเดียวนะครับ ที่เหลือที่เราพูดไปก็อย่าสนใจนะ มีอะไรนิดๆในใจออกมานิดนึง
เป็นเรื่องส่วนตัวฮะ เอคุยยับเนี่ย
โอเคนะครับ สำหรับวันนี้เราก็ต้องลากันไปก่อนนะ เราไปหาเอ็มก่อนนะ เอาเอ็มแล้วรถเราจอดตรงไหนอะ
งานแงกเนี่ย
งานแยกนะ โอเค เอ็ม เอ็ม เอ็มไหน ขึ้นมา ขึ้นมา เอ็ม โห แขกไปได้รับเชิญเพียบเลย เอ็ม แฟนคลับอะ เอ็ม
โกรธลงมาทำไมอะใครหนึ่งคนล็อกอ่ะ
ผมชาวล็อกครับ ไอ้ผมไม่ได้ล็อกครับ ผมอินดี้ทั้งล็อกครับ ไม่เกี่ยวครับ ชาวล็อกครับ ชาวล็อก พี่ไม่ชาวล็อก ผมไม่ดูพี่นะ
วันมอทู
ไอ้ยะ
เออเนี่ยผมอยากรู้ว่าผมต้องลงอะไร โรงแรมหรืออะไร
นี่นี่จะจบคลิปแล้ว
ผมกลัวกล้องนะฮะ
จะกลัวทำไม กล้องก็ติดอยู่ที่ตัวเองอะ พวกวันนี้คุณก็ชักว่าวหน้ากล้องใส่สาวๆมาทำใช่ไหม
โอเค
ไม่มี
อันนี้อันนี้อันนี้เอ็มนะ
หนูไม่มีมือ
เจนไม่มีหนัง
โอเคนะครับ สวัสดีเราก็ต้องลากันไปก่อนนะ ในภาพอันไม่สวยงามนะ รถหายรถหายนะครับ
พบกันใหม่ในชาติหน้านะฮะ
รถหายครับ ไอ้เหี้ย แม่ง คุย
เดี๋ยว
มานะครับ ท่าสวยอะ อุ้ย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 น้ำตก น้ำตก อุ้ยน้ำตกพิว น้ำตกพิว บุ้ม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 อ่ะอาจจะ อาจจะไอ้สัตว์ โอเคนะครับ วันนี้เราต้องลากันไปก่อนนะ
นั่นเราเจออะไร
นะครับ สวัสดี
เราเจอ
ครับโล